มาเถอะพวกเรามา ร่วมจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน ให้ก้าวผ่านเศรษฐกิจสับสน ร้อยใจร้อยคน ร้อยรวมพลัง
งานขับเคลื่อนโครงการ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนนะซึ่งเราได้ดำเนินการมาประมาณ สาม ปีแล้วนะครับ ในส่วนตรงนี้เองในกรมเองให้ความสำคัญในเรื่องของ พี่น้องประชาชนในภาคประชาชนนะครับ เพราะว่าด้วยหลักการทำงานของกรมเนี่ยนะครับยึดการการมีการมีส่วนร่วมนะแล้วก็ในเรื่องของการส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ โดยเฉพาะในภาคประชาชนเนี่ย ให้กับพี่น้องประชาชนที่มีจิตอาสานะครับเสียสละนะครับที่มีสมัครใจที่อยากจะเข้ามาทำงานเพื่อ เพื่อส่วนรวมนะซึ่งในส่วนของอาสาพัฒนาชุมชนที่เข้ามาทำงานตรงนี้ผมมองว่าเขาไม่มีค่าตอบแทน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อที่ต้องการที่จะเป็นการเฉลิมพระเกียรตินะ ให้กับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบนะครับ ตลอดจนในเรื่องการจัดตั้งศูนย์ประสานงานและเครือข่ายจิตอาสาภาค พัฒนาชุมชนนะครับระหว่างภาครัฐภาคประชาชนและภาคีเครือข่ายในพื้นที่ นะครับและเพื่อเป็นสถานที่บ่มเพาะนะครับในการสร้าง ภาวะของการเป็นผู้นำนะครับตลอดจนทักษะชีวิตและการพัฒนาอาชีพให้กับพี่น้องประชาชนนะฮะแล้วก็เพื่อเป็นสถานที่ในการรวบรวมองค์ความรู้นะครับจากกองความรู้ด้านการพัฒนาชุมชนที่เหมาะสม นะครับเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนสื่อสารสังคม นะฮะด้านการดำเนินงานกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับงานกับจิตอาสาซึ่งจากที่เราดำเนินการมาในปีที่ผ่านมานะครับ เราได้รับ คัดเลือกนะครับตำบลเขาสามสิบนะครับอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วเนี่ยเป็นตำบลนำร่องในการที่จะขับเคลื่อน ศูนย์ผู้นำจิตอาสาพัฒนาชุมชนนะฮะซึ่งจากที่เราดำเนินการมาได้สามปีแล้วนะครับซึ่งเราก็เห็นผลงานเป็นมีกิจกรรมเป็นรูปธรรมนะเพราะว่าคนที่เข้ามาทำงานเนี่ยนะฮะมันจะเป็นภาคประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือผู้นำกลุ่มองค์กรหรือพี่น้องประชาชนที่มีจิตอาสาที่จะทำงานตรงนี้นะครับเพราะว่างานตรงนี้ไม่มีไม่มีค่าตอบแทนนะครับแต่กลไกที่เราเข้ามาขับเคลื่อนเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราเราเราเห็นนะฮะแล้วเราอยากจะให้มันเกิดขึ้นกับในจังหวัดสระแก้วนะ นะเราได้มีการขยายผลไปทั้งครบทั้งห้าสิบแปดตำบลในจังหวัดสระแก้วจะทำยังไงที่ให้ศูนย์ศูนย์ผู้นำจิตอาสาทั้งห้าสิบแปดตำบลเนี่ยเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับที่มีชีวิตนะซึ่งก็มีภารกิจค่อนข้างที่จะหลากหลายในการที่จะเข้ามาขับเคลื่อนนะไม่ว่าจะเป็นงานในเรื่องของการส่งเสริมในเรื่องอาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโคกหนองนาโมเดลหรือในเรื่องของศูนย์เรียนรู้ตลอดจนกิจกรรมสัมอาชีพเพราะมุม กิจกรรมเหล่านี้มันเป็นกิจกรรมที่พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะศูนย์เรียนรู้ จิตอาสาเหล่านี้จะเข้ามาขับเคลื่อนงานต่างๆที่มันอยู่ในพื้นที่โดยให้มีความเหมาะสมกับบริบทของพื้นที่ที่มีอยู่หรือต้นทุนของชุมชนที่มีอยู่ นะซึ่งถ้าสามารถที่จะสร้าง ศูนย์ผู้นำจิตอาสาตรงนี้ให้มันมีความเข้มแข็งและมีความยั่งยืนเนี่ยผมเชื่อเหลือเกินว่ามันก็สามารถที่จะไปแก้ปัญหาหรือไปช่วยกับพี่น้องประชาชนใน จังหวัดสระแก้วเนี่ยนะครับมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับและสามารถที่จะทำให้มันเกิดความยั่งยืนได้นะซึ่งตรงนี้เราก็มองว่าทั้งห้าสิบแปดตำบลเนี่ยถ้าเราในปีต่อไปเนี่ยเราจะขับเคลื่อนนะครับให้เป็นลักษณะเป็นคล้ายกับ ศูนย์ผู้นำจิตอาสาตำบลเขาสามสิบนะครับอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ
เราเป็นจิตอาสารวมกันพัฒนากับผู้นำชุมชน ช่วยกันดูแลผู้เดือดร้อนทุกคน สร้างงานสร้างคนให้ความสุขกลับมา
ค่ะในส่วนของการบ่มเพาะผู้นำจิตอาสานั้นในชุมชนเองได้นำกลุ่มเยาวชนนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรมในทุกๆเรื่องนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพัฒนาหมู่บ้านในเรื่องของกลุ่มอาชีพอย่างเช่น หมู่บ้านหนองกวิทก็มีในเรื่องกลุ่มอาชีพที่ที่ สร้างรายได้ให้กับชุมชนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการทอผ้าการทำขนมจีนแล้วก็ได้นำดึงกลุ่มเยาวชนมามาร่วมทำกิจกรรม เหล่านี้เพื่อความยั่งยืนของคนในชุมชนนะคะและความยั่งยืนของคนทั้งตำบลทั้งอำเภอในส่วนของ ความมั่นคงทางอาหารนั้นในเรื่องของเราก็ยังปลูกผักกันอย่างต่อเนื่องและขยายผลไป ให้ครบทุกครัวเรือนของคนในชุมชนและทุกครัวเรือนของตำบลค่ะ ในเรื่องขององค์ภูมิปัญญาที่มีอยู่ในชุมชนอีกด้านนึงก็คือในเรื่องของการนวดนะคะเราก็ชุมชนเราก็มีในเรื่องของการนวดกะลานะคะโดยใช้ ภูมิปัญญาที่มีอยู่ในชุมชนมาทำเป็น นวดกะลานะคะเราก็ทำมีกะลาใครปวดเมื่อยก็มานวด คลายเมื่อยแล้วก็คลายเส้นได้เป็นอย่างดีนะคะเราก็มีอยู่ที่ศูนย์ เรียนรู้ของเรานะคะในเรื่องของนวดฝ่าเท้าด้วยกะลาค่ะ ในส่วน การท่องเที่ยวนั้นเราก็ให้ผู้นำจิตอาสานะคะเข้ามีส่วนร่วมในเรื่องของการท่องเที่ยวชุมชนเพราะว่าการท่องเที่ยวชุมชนนั้นสามารถสร้างรายได้สร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนได้อย่างเช่นเราทำในเรื่องของจิตอาสาไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดำนานะคะก็ได้มีนักท่องเที่ยวเข้ามามีส่วนร่วมในการดำนากับเรานอกจากดำนาแล้วพอถึงฤดูเกี่ยวนักท่องเที่ยวก็เข้ามาร่วมกิจกรรมเกี่ยวข้าวกับเราสามารถสร้างความสามัคคีสร้างความสัมพันธ์กับไม่ว่าจะเป็นคนในตำบลคนในอำเภอคนในจังหวัดและให้กลุ่มนักท่องเที่ยวสามารถสร้างความเข้มแข็ง สร้างวัฒนธรรมที่ดีประเพณีที่ดีกระจายออกไปให้คนชาวต่างชาติได้รู้จักประเพณีวัฒนธรรมอันดีงามของคนในชุมชนเราด้วยค่ะค่ะในส่วนของการต่อยอดของเรื่องการท่องเที่ยวนะคะก็มีหน่วยงานขององค์การบริหารส่วนตำบลเขาสามสิบได้มาอบรมในเรื่องของการทำโฮมสเตย์เพื่อความต่อยอดของการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็ยังมีสถาบันศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสระแก้วได้มาอบรมให้ความรู้ในเรื่องของภาษานะคะภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นให้กับคนในชุมชนเพื่อเอาความรู้เหล่านี้เพื่อเป็นการสื่อสารกับนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นและชาวต่างชาติค่ะก็ต้องขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เข้ามาสนับสนุนชุมชนของเรานะคะค่ะ
มาเถอะพวกเรามาร่วมจิตอาสาช่วยเหลือชุมชน ให้ก้าวผ่านเศรษฐกิจสับสนร้อยใจร้อยคนร้อยรวมพลัง